realme GT6 5G สมาร์ทโฟนตัวเรือธงที่น่าสนใจมาก ๆ ในปี 2024 ที่ก่อนหน้านี้นะคะ ซีรีส์ GT เขาจะเด่นในเรื่องของการเล่นเกมประสิทธิภาพสูง ๆ แล้วจู่ๆเขาก็หายไปซะงั้น แต่ตอนนี้นะคะทาง Realme นะคะก็ได้นำรุ่น GT นะคะกลับมา run วงการแล้วเรียบร้อย ซึ่งกลับมารอบนี้นะคะ บอกเลยว่ารอบด้านมากกว่าเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องการถ่ายรูปนะคะ บอกเลยว่าพัฒนาขึ้นเยอะมากๆ และมี AI คอยช่วยให้เราสามารถถ่ายรูปได้สนุกมากยิ่งขึ้น ไม่พอแค่นี้นะคะ ยังสามารถใช้งาน AI ในเรื่องของทั่วไปได้อีกด้วย รวมไปถึงการเล่นเกมนะคะ ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าการเล่นเกมเนี่ยคือแบบว่าจึ้งมากๆ แต่ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้มี AI มาแล้วก็คือดีกว่าเดิมอีกค่ะ ทั้งหมดของความคุ้มค่านี้นะคะ อยู่ในเครื่องนี้แล้วนะคะ ราคาเพียง 24,999 บาทเท่านั้น บอกเลยว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยว BaNANA Review วันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาดูว่า AI Phone เครื่องนี้เนี่ยจะมีอะไรดีบ้าง เดี๋ยวเราไปลองชมกันค่ะ มาในเรื่องของการใช้งานทั่วไปกันก่อนเลย บอกเลยว่าเรื่องแรกที่ต้องชื่นชมของน้องเขาเลยเนี่ยก็คือเรื่องของหน้าจอนะคะ เพราะหน้าจอเป็นหน้าจอระดับสูงนะคะ สมกับเป็นตัวเรือธงของเขาเลย หน้าจอเขานะคะจะเป็นหน้าจอ Panel LTPO AMOLED 6.78 นิ้ว ค่าความละเอียด 1.5K ค่า refresh rate 120 Hz ค่า PWM dimming 2160 Hz และที่โหดสุดๆนะคะ ความสว่างสูงสุดของหน้าจอ 6,000 nit บอกเลยว่าสว่างมากๆเลยนะคะ ไปอยู่ที่แจ้งเนี่ยคือสามารถมองเห็นได้ชัดแจ๋วเลยค่ะ แถมยังถนอมสายตาด้วยมาตรฐาน TUV Flicker Free Certification และมี AI Eye Protection Display ที่คอยตรวจจับสายตาของเราเวลาเมื่อยล้าจากการจ้องหน้าจอนานๆ ด้วยความที่หน้าจอระดับท็อปแบบนี้นะคะ เมื่อเราไปใช้งานเล่นโซเชียลตอบสนองได้ดี เวลา touch ไหลลื่น หน้าจอมีระบบปรับค่า refresh rate ให้อัตโนมัติทำให้เราสามารถใช้งานเครื่องนี้ได้นานขึ้น ส่วนใครที่เป็นสายดูซีรีส์นะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน เรื่องสีสันความคมชัดนะคะ บอกเลยว่าน้องคนนี้นี่คือให้สีตรงกับที่สตูดิโอเขาตั้งใจทำมา ก็คือตัวนี้เนี่ยไม่มีอะไรให้หักคะแนนเลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบดูซีรีส์ก่อนนอนนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเขามี AI คอยช่วยถนอมสายตา เพราะฉะนั้นนะคะ ดวงตาของเราเนี่ยก็จะไม่โดนทำร้ายจากการจ้องมือถือนานๆ และที่โดดเด่นพอๆกับหน้าจอนะคะ ก็คือเรื่องเสียงเพราะเขาเป็นลำโพงแบบสเตอริโอและระบบเสียงแบบ Aurality Audio ทำให้เวลาเราดูซีรีส์นะคะ เสียงเขาเนี่ยจะคมชัด เสียงออกรอบทิศทางทำให้ตอนเราดูเนี่ยรู้สึกว่าแบบฟินมากๆเลยค่ะ มาในส่วนของด้าน AI ในการใช้งานกันบ้าง หลังจากที่ไปลองใช้มานะคะ ก็บอกเลยว่า AI เขาเนี่ยมีประโยชน์หลายตัวมากๆเลยค่ะ อย่าง AI จดจำหน้าจอที่ช่วยแยกเนื้อหาที่เรากำลังอ่านอยู่เนี่ยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น มีการไฮไลท์ข้อความสำคัญ แยกข้อความ แยกรูปภาพให้ออกจากกัน และสามารถใช้ข้อความและรูปภาพนั้นส่งต่อกันได้ ด้วย AI Smart Loop ง่ายๆเพียง 2 นิ้วเลย อันนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆนะคะ และ AI แปลภาษาเนี่ยก็คือทำได้ในระดับโอเคเลยค่ะ มากันที่เรื่องต่อมานะคะ ถ้าพูดถึงซีรีส์ GT เรื่องเล่นเกมก็ต้องมาเป็นอันดับแรกเสมอสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนไปเล่นเกมที่แบบว่าเอาแรงจอดีแถมมี AI มาเสริม บอกเลยว่าลองดูตัวนี้เป็นตัวเลือกไว้ได้เลย realme GT6 นะคะ เขาก็ใช้ชิปเซ็ตตัวแรงจากฝั่ง Android นะคะ ของ Snapdragon 8s Gen 3 RAM 12 GB Storage 512 GB และแบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมป์รองรับ fast charge 120 วัตต์ SuperVOOC นะคะ ชาร์จได้ไวมาก และตัวหน้าจอนะคะ มีค่า Touch Sampling Rate นะคะ สูงสุดถึง 2,500 เฮิรตซ์คือตอบสนองได้ดี และสเปคที่ให้มาขนาดนี้บอกเลยว่าสามารถเล่นเกมได้ดีทุกเกม และที่สำคัญน้องสามารถเล่นได้หลายชั่วโมงแน่นอน จะเกม ROV FC Mobile PUBG Dead by Daylight Arena Breakout หรือ Genshin Impact ก็เล่นได้ไม่มีปัญหา ระบบ Touch Gyroscope หน้าจอแสงสีเสียงให้มาแบบจัดเต็ม และเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกที่สามารถเล่นเกมได้แบบ HDR และบางเกมอย่าง PUBG สามารถเปิด frame rate ได้สูงสุดถึง 120 frame rate เลย เล่นได้ไหลลื่นเทียบเท่ากับสมาร์ทโฟนหลากหลายหมื่นเลย เผลอๆนะดีกว่าบางรุ่นอีก แต่นอกจากจะเล่นเกมดีแล้วนะคะ ยังมี 2 เรื่องใหญ่ๆนะคะ ที่อยากจะชื่นชมเกี่ยวกับเรื่องเกมเลย 1. การระบายความร้อนนะคะ เขาได้พัฒนาการระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น เขาได้ใส่ Vapor Chamber แบบใหม่แบบคู่มาให้ด้วย สามารถนำความร้อนออกจากชิปเซ็ตได้เร็ว เวลาที่เราเล่นเกมหนักๆเนี่ย ก็จะทำให้เครื่องเนี่ย frame rate ไม่ตก แล้วก็ทำให้เครื่องไม่ร้อนด้วยค่ะ 2. เรื่อง AI และเรื่องฟีเจอร์ต่างๆ ที่ให้มา สมกับเป็นสมาร์ทโฟนสายเล่นเกม นอกจาก AI ถนอมสายตาที่ได้เล่าไปก่อนหน้านี้แล้ว และยังมีการ overclock ที่ทำให้เครื่องเนี่ยเร็วแรงมากกว่าเดิม เพียงแค่กดเข้าไปที่โหมด GT แต่ถ้าใครอยากที่จะ overclock เอง ก็สามารถกดเข้าไปได้ที่ AI Geek Power Tuning ที่สามารถเข้าไปปรับแต่ง GPU ได้แต่ละตัวว่าอยากให้มันเร็วแรงแค่ไหน ลองเข้าไปปรับเล่นกันได้นะคะทุกคน ซึ่งผลจากการ overclock นะคะ จะทำให้ frame rate ของเราเนี่ยนิ่ง เล่นได้ไม่ drop นะคะ แต่จะแลกกับการที่เครื่องเนี่ยจะร้อนขึ้นมานิดนึงนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนสำหรับการเล่นเกมเนี่ย ในราคาหลัก 20,000 กลางๆนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยรับรองใช้ไปไม่มีผิดหวัง มาในส่วนของเรื่องกล้องนะคะ ก็บอกเลยว่าน้องคนนี้เนี่ยก็คือมีการอัปเกรดขึ้นเยอะมากนะคะ ทั้งเรื่องของกล้องเลนส์และ AI ที่ต้องบอกเลยว่าใช้งานได้โอเคเลย สเปคของกล้องหลังกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล เป็นเซ็นเซอร์ Sony Lytia 808 มาพร้อมระบบกันสั่น OIS มีเลนส์ telephoto 2x 50 ล้านพิกเซล และเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล ซึ่งพอเอาไปลองถ่ายแล้วบอกเลยว่าน้องคนนี้เนี่ยโฟกัสได้เร็วโฟกัสได้ดี เวลาไปถ่ายคนถ่าย portrait นะคะ บอกเลยว่าโทนสีของน้องตัวนี้เนี่ยจะออกมาโทนสว่างๆหน่อยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าสาวๆอย่างเราเนี่ยต้องชอบแน่นอน ส่วนใครนะคะที่จะไปถ่ายอาหาร ถ่ายดอกไม้ ถ่ายของเล่น หรือว่าจะไปถ่าย macro ที่มีความเบลอจัดๆเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็ทำได้ดีเช่นกันนะคะ และตัวนี้นะคะก็ยังมีฟิลเตอร์นะคะ ให้เราลองเล่นให้สนุกอีกเยอะมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยถ่ายสนุกแน่นอน อีกจุดเด่นนะคะที่ทำได้ดีก็คือการถ่ายกลางคืนนั่นเอง ตัวนี้นะคะถ่ายออกมาแล้วเนี่ย noise ไม่เยอะนะคะ ดูเป็นธรรมชาติไม่หลอกตา มี AI คอยช่วยประมวลผลทำให้ภาพออกมาเนี่ยได้แบบ smooth และก็เนียนมากๆ ถือว่าสอบผ่านนะคะ การถ่ายภาพกลางคืน ส่วนใครที่สงสัยว่าแล้วถ่าย landscape สามารถถ่ายได้ไหม ก็ทำได้นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวที่ถ่ายได้ดีที่สุด ส่วนเรื่องของงานวิดีโอนะคะ ก็สามารถถ่ายวิดีโอได้โอเคในระดับหนึ่งเลย ด้วยความที่เขาเนี่ยสามารถถ่ายได้ 4K 60 frame rate นะคะ ใครที่จะไปถ่าย TikTok นะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอก็สามารถทำได้แบบชิลๆเลยค่ะ ยังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นั่นเอง สุดท้ายกับ AI สำหรับเรื่องกล้องนะคะ เขาก็มีมาให้เหมือนกัน อย่าง AI Removal ที่คอยลบวัตถุต่างๆ ที่เราไม่ต้องการเนี่ยออกไปจากเฟรมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าจะเป็นสิ่งกีดขวางที่เราไม่อยากให้มีอยู่ในรูป อันนี้ก็คือลองลบแล้วบอกเลยว่า AI เนี่ยเขาลบให้แบบเนียนกริบเลยค่ะ เอาจริงๆตั้งแต่ลองเล่นมาเนี่ยบางแบรนด์ยังทำไม่ได้เท่านี้เลยนะคะ ลองเอาไปใช้ได้เลยค่ะ บอกเลยว่าเนียนกริบและ AI อีกตัวที่ไปลองเล่นมาแล้วแล้วชอบมากๆนะคะ ก็คือ AI Auto Zoom ที่จะคอยจัดองค์ประกอบต่างๆของภาพนะคะ ได้ง่ายๆเพียงปลายนิ้วมือ หลังจากที่ใช้งานกันแบบครบด้านนะคะ กับเจ้าตัว realme GT6 ตัวนี้ ก็ต้องยอมรับเลยว่าเจ้า realme GT6 นะคะ เป็นสมาร์ทโฟนเล่นเกมที่พัฒนาในเรื่องของการใช้งานและเรื่องกล้องออกมาได้ดีมากๆ มี AI ที่ใช้งานได้จริง และมีกล้องที่ถ่ายได้แบบว่าสวยสุดๆไปเลย มีจอระดับเทพและมีฟีเจอร์ให้แบบครบเครื่องเลยทีเดียว เพื่อนๆที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนสเปคเรือธงนะคะ ที่คุ้มค่าคุ้มราคานะคะบอกเลยว่า realme GT6 นะคะ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลย กับราคา 24,999 บาทเท่านั้น จัดไปใช้นะคะ รับรองค่ะว่าน้องคนนี้เนี่ยคุ้มค่าแน่นอนค่ะทุกคน ก็ไปหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ร้าน BaNANA ทุกสาขานะคะ หรือว่าจะช้อปออนไลน์ที่ bnn.in.th หรือที่แอปพลิเคชัน BNN Online นะคะ โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลย สำหรับ BaNANA Review นะคะ ตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คลิปหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนมารีวิวนะคะ ก็สามารถรอติดตามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถิงๆนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ